สวัสดีครับพี่น้องชาว Mobile Legends ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Grammer ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นจอเฮดให้ดูนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะออกของอะไรบ้าง ผมจะบอกรายละเอียดในการออกของเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้ลองเล่นเทคนิคการใช้การส่วนรูนก็ใช้ตามที่ผมขึ้นจอให้เมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนของก็ตามที่ขึ้นจอเมื่อกี้เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีว่าของอันไหนมันมีประโยชน์อะไรยังไง แต่เพื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ของสิ่งแรกที่ผมจะออกรองเท้านักรบบวก 22 พลังกายภาพ เอฟเฟกต์บวก 40 speed เคลื่อนไหว เอฟเฟกต์เฉพาะของรองเท้านะครับ defense กายภาพจะเพิ่มขึ้น 5 กับแต่ละการโจมตี basic ที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น 25 แต้มนาน 3 วิ มาดิจะบวกว่าล่ะจะบวกว่าล่ะเถอะเดี๋ยวเอาไปฟาร์มก่อน ขโมย creep ก่อน ให้ขอ creep มั่ง ก็มาเด้
Why are there so many bad guys?
เอาปาติโกจะไปเล่นไหนเนี่ย จะมาเล่นนี้ใช่ไหม เออ อ่ะ ผมได้รองเท้าแล้ว ของต่อไปที่ผมจะออก ดาบ7มหาสมุทรบวก 70 โจมตีกายภาพ บวก 250 HP ด้วย เอฟเฟกต์บวก 15 เจาะเกราะกายภาพ เอฟเฟกต์เฉพาะของดาบนี้นะ ดักซุ่มหากไม่ได้รับความเสียหาย หรือสร้างความเสียหายภายใน 5 วินาที การโจมตีพื้นฐานถัดไปจะสร้างความเสียหาย กายภาพพิเศษเท่ากับ 240 บวก 60% โจมตีกายภาพ มาดิ จะเอาเหรอ 2-1 อ่ะ 2-1 อ่ะ เฮ้ย มาดิ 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 ต่อให้ด้วย อุ้ย แค่3มันนะไม่ใช่2แล้วแหละ มาดิ มาดิ เอาเหรอ ฟังโก้ มาดิ มาดิ เอาอุ้ย มันดึงโดนได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถอยก่อน มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ 3 3 1 3 1 หลบแบบดิจิตอลนะ กลับบ้านก่อนดีกว่า เราด้วย เราด้วย เอากลางไม่มีคนดูเลย เดี๋ยวไปกันเอง มาดิ มาดิ ฟังโก้ แน่ ส่งติ๊กเกอร์กวนตีน กูส่งมั่ง มาดิ ก็มาดิ ฮูฮู มาดิ มาดิ เอาแก 2-1 อย่างเงี้ย ถอยดิ อยู่ทำบ้าอะไรอ่ะ มาดิ แวนนี้ มาดิ นี่ แลบลิ้นใส่แม่งเลย เอาเฮ้ย มันไปฆ่าเต่าตอนไหนวะมันเพิ่งบินไปเมื่อกี้ แปลว่าพวกมันตีอยู่แน่เลย มันไวเกิน มาดิมาดิ2-1มาดิ2-1ด้วย นี่ทุบแม่ง ไอ้จับโดนนะนี่เหวี่ยงแม่งเข้าไป ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยหมั่นไส้แล้ว เอาดิเอาดิโอ้ยปีชีพเลยเนี่ยเพื่อน เสียสละตนเองเลยเนี่ย โอ้ไม่บวกไปเลยนะ กลัวอะไรกลัวทำไม โจมาดิมาดิเกิดแล้วรอเลยรอเลย เดี๋ยวเงี้ยก่อน ของยังไม่มีเลยดิ ดาบ7มหาสมุทรก็ยังไม่ได้ได้แค่รองเท้าคู่เดียว เคลียร์คีปก่อนแล้วกัน เอาให้รีบบวกกันไปไหนเนี่ยโหเพิ่งจะ เวล6กันเอง เวล5เวล6กัน มันก็บวกกันใหญ่เลย ใจเย็นเพื่อน รอตังนิดนึง เดี๋ยวเจอเลย มาเลยมาเลย ไม่มีใครมาใครอยู่เลนนี้วะเนี่ย อาดันอาดัน รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปขโมยป่าก่อน อันดาเจ้ามาดีเจ้านี่โยนแม่งด้วยเอาดีมาดีก้าวเอามาดีดาบมาสมุดได้แล้วด้วย มาดิมาดีกล้าบวกว่าอ้าวแม่งบินหนีแล้ว ไม่อยู่ดูป้อมตีป้อมแม่งเลย เดี๋ยวก็กลับมา ของชิ้นต่อไปที่ผมจะออกนะครับ เกาะพลังสิงห์บวก770 HP บวก45 พลังป้องกันกายภาพ เอฟเฟกต์เฉพาะของเขานะครับ สกิลหรือใช้โจมตีพื้นฐานจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ขึ้น 3% การป้องกันกายภาพและเวทเป็นระยะเวลา 4 วินาที ซ้อนทับได้สูงสุด 5 ครั้ง มาดิมาดิ2-1 2-1ก็มา นี่ส่งติ๊กเกอร์โยกหัวส้นตีนนะมาดิพันนี้ บินไปไหนบินไปไหนอยู่นี่ มาดิมาดิกล้ามาเปล่ากล้าเข้ามาเปล่าเมียตลบหลังมันเร็ว มาดิ มา โอ้ยแม่งบินหนี มาดิมาดิออกมาสิ2-2เนี่ย 2-1โถ นี่ส่งติ๊กเกอร์กวนตีนเนาะ ไอ้มันไปเล่นใครวะน่ะ อาติโก ดันป้อมเลย ดันป้อมเลย แตกหนึ่ง มาดิแฟนนี่ อีนี่มาดิ โอ้ยโดนงัดเป็นไง ตายซะ เรียบร้อย เอกช็อต แตกหนึ่ง ดันเลย ดันกลางต่อ เมื่อกี้ดันล่างแตกไปแล้ว มาดิ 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 ขโมยคลิปเลย ขโมยป่าแม่ง ใจเย็น ใจเย็น ไปโกรอเพื่อนก่อน ใครก็ได้เปิดดิ เปิดดิ เปิดดิ เอาดิ เอาดิ มาดิ นัวอีกได้เวลา นัว อุ้ย อุ้ย ไม่ เอา เหี้ยเวียงผิด เอา โอ้ย ดียังได้ เวียงผิดด้านเมื่อกี้ เอา อีนี่กระโดดเข้ามาอย่างนี้ก็ตายดิครับ อ๋อ รอดเฉย มาดิ เอาดิ สวยงาม กลับบ้านก่อน มานาหมด รอก่อน <laughs> ขำ ขำ ใครขำมา ฟังโก้อะ มาดิ มาดิ ไปนี้ มาดิ เอาดิ เอาดิ กาว่า เข้าว่า เอาดิ เอาดิ ไปนี้ เล่นไปนี้ก่อนเลย ไม่ได้นี่ เดี๋ยวมันเกิด นี่ คอไม่หยุด นี่จอแฮนะครับเนี่ย บวกอย่างกับนักฆ่า มาดิ อ๋อ ไม่ทัน เดี๋ยวไปช่วยมา ตีเต่า ตีเต่า รวมตีเต่าเร็ว อ้าว ไม่มีใครมา อย่าบอกนะ ปล่อยตีคนเดียวเนี่ย ไม่ตีแม่ง ตีคนเดียวตายช้า เอาเงินก่อนดีกว่า เต่าไม่มีใครมาช่วยตีเต่าเหรอ ไม่มีใครมาช่วยก็ไม่ตีนะ ตีคนเดียวไม่ไหวนะ ของชิ้นต่อไปที่ผมจะออกนะครับ ออราเคิล บวก 850 HP 42 พลังเวท 10% ลด cooldown เอฟเฟกต์ของมัน สร้างเกราะเพื่อช่วยดูดซับ damage และฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ได้ของอีก 2 ชิ้นก็จะครบเซตแล้ว ตอนนี้ป้อมทีมเรายังครบอยู่เลย ตอนนี้น่าจะชนะสบายๆ สกอร์ผมก็สวยอยู่ 5 1 2 เอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิ เดี๋ยวจะหลบหลัง เอาเลย เอานะ ตลบหลัง นี่เล่นตัวบางก่อนเลย นี่ อย่างนี้ นุ่มๆ ตัวบางนี้ ขนมกรุ๊บ จะหนีไปไหน อุ๊ย มาดิ บวกมาล่ะ 2 2 1 ก็เอามาดิ นี่ นมกรุ๊บ อุ๊ย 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 ใครยอมแพ้วะ บ้าวะเนี่ย โอ้โห เอาดิ เอาดิ ตามไป <laughs> ไม่ถึง อุตส่าห์โยนเพื่อนเข้าไป
Is Jawhead too
ขโมยบัฟม่วงแม่งเลย ไม่มีคนเอาด้วยทีมมัน เอามาดิกินเบียร์จะเอามาดิตัวตัวเอาเปล่ามาดิ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งโอ้ยหลบแบบดิจิตอลอ่ะดึงบัฟม่วงไปแล้ว มาดิกล้าออกมาว่า ดู ของชิ้นต่อไปที่ผมจะออกนะ ปีกราชินี บวก 25 โจมตีกายภาพ บวก 900 HP บวก 10% ลด cooldown เอฟเฟกต์เฉพาะลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 40% และเพิ่มดูดเลือดกายภาพ 40% เป็นเวลา 5 วินาที เอฟเฟกต์นี้มี cooldown 60 วินาที มาดิคิมมี่ เอาเหรอ นี่ ไม่ตายก็ให้มันรู้เอา <laughs> ไอ้โดนแกนเจอร์หลอย โด อันนี้ไม่ ใครจะมาเป็นศพรายต่อไป เคลียร์เลนก่อน มันต้องดันที3เลนเลย มันจะได้ ฝั่งมันจะได้กันบ้านไม่ทัน ตอนนี้ของกำลังเกิดละ ฆ่า7ตาย1ช่วย3สวยสวย ของชิ้นสุดท้ายที่ผมจะออกนะครับ อมตะ หรืออีกชื่อคือที่ผมเรียกนะ ตายเกิด บวก 800 HP บวก 40 พลังป้องกันกายภาพ เอฟเฟกต์เฉพาะชุบชีวิตหลังจากที่ตายภายใน 2.5 วินาที ได้รับพลังชีวิต 15% และเกราะช่วยดูดซับ damage 220 ถึง 1,200 ก็มาเด้ ก็มาเด้ เอาเอ้ย เมียโดนดึงเข้าไป มาช่วยแล้ว เอามาดิ เอาดิ ไม่ตายให้มันรู้ไป เอาชิบหาย ไม่ตาย โอ้โห มึง เอ้ย โอ้ย โดนลุม โอ้ย ยืนงงในดงป้อมมันเลยครับ ไม่เป็นไร สกอร์เราสวยอยู่ ฆ่ามากสุดอะ ขนาดเป็นนักสู้เนี่ย ฆ่าได้เยอะกว่านักฆ่าอีก จอห์นเฮดสายคิว รอยาวๆเลย 15 วิโอ้กว่าจะเกิด ถอยก่อนแกนเจอร์ ถอยก่อน เดี๋ยวก็ตายหรอกเฮ้ยแกนเจอร์โดนแล้วแหละ โอ้โหเกือบโดนนี่นะแม่งหลบแบบดิจิตอลเกือบโดนดึงอะไรเงี้ย โดนดึงไปในตายหาแน่
Where's my mommy and daddy?
มาแล้วพระเอกมาแล้ว ขอได้ไหมโอ้ย ตีล็อตเลย เมื่อกี้มีใครตีอยู่มันล็อตมันเดินออกไปเอง ค่อยตีดีกว่า เอาดีเอาดี งั้นเลยเดี๋ยวรวบเดี๋ยวรวบ รอมันออกมารอมันออกมาเดี๋ยวเล่นตัวบาง มาดิเอาเลยเอาเหี้ย <laughs> ผิดด้านเอาถูกแล้วได้อยู่โอ้โหแม่งหนี ใครก็ยอมแพ้วบ้าไป
Too strong for you?
ทีมเรายังเกิดมายอมแพ้จะรั่วแล้วมั้ง แล้วเบื่อไอ้พวกคนอย่างเงี้ย มาดิให้ 3-1ด้วยมาเถอะ 3-1มา4ด้วยโอ้ยมาดิไปแล้วได้แล้วตัวหนึ่งไปดีกว่า <laughs> มันอยู่ต้องกี่ตัว มาดิเอาดิเอาดิมีเอาเลยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเบี่ยงแม่งเข้าไปเลยดีกว่า ไม่ไปว่ะ นั่นไงงาบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสตันในป้อมอีกโอ้ยเกือบตาย ดีนะไม่ตายเมื่อกี้เกือบตายแล้วมาดิอ๋ออ๋อตัวสุดท้ายมึง งัดโอ้ยนี่แม่งหนีไปได้ไง นี่เบียโอ้ยโอ้ยตายตายว่าตาย ถอยก่อนดีกว่า
Mommy and Daddy.
มันตายแน่ ดันป้อมไปเลยเพื่อนอ้าวระเบิดแล้ว แล้วก็ชนะ ใครอยากให้เล่นตัวไหนอีกบอกได้นะครับ